โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมโจ ExSlider อีกแล้วนะครับผม และวันนี้นะครับอยู่กับเกม Epic Treasure นะครับผมเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเปิดถังเบียร์นะครับผมประมาณ สามร้อย เกือบ สี่ร้อย ถังนะครับ ก็อืม ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้างครับ รอบแรกนะครับ ผมจะเปิดเป็นของอ่าสายหมัดก่อนนะครับผมผมจะหาฟูจิโทระนะครับ เอาไว้เป็นทีมรังแกเด็กนะครับผม ผมจะปั้นฟูจิโทระเอาไว้เล่นสนุกสนุกนะครับหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจะหาแครอทและก็ชอปเปอร์นะครับผม ผมอยากได้ชอปเปอร์นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม เขาบอกว่าชอปเปอร์ patch นี้หายากมาก แต่ผมก็อยากได้นะครับ อยากได้เอามาเอามาปั้นเล่นนะครับ สนุกสนุกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่านะครับ เริ่มเปิดเลย ผมจะเปิดเป็นสาย strength ก่อนนะครับผม โอเค ผมรู้สึกว่าชอปเปอร์มันต้องออกให้ผมสักหนึ่งตัวสองตัวละ ดูแล้วอะแฟรงกี้ครับผม แฟรงกี้อีกแล้ว เปิดได้แฟรงกี้รัวๆเลยวะ โอเค แฟรงกี้ไม่ดิ ไม่มาวะ ขอเปิดเป็นสูตรครับผมเร็วมากครับ ขอสูตรหน่อยนะครับผม แล้วก็กลับมาเป็นอันนี้ครับซันจิครับผมคลาส เอส เอส ครับลูฟี่ซันจิมาหนึ่งตัวครับ ถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่าโอเค ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ กราฟครับผม กราฟ ได้กราฟเฉย ได้ เอส เอส มาหนึ่งตัวนะครับ ผมต้องการลูฟี่ เอ้ยผมต้องการชอปเปอร์นะครับผม ชอปเปอร์นิเวอร์นะครับ แล้วก็ฟูจิโทระก็ได้ครับ หรือใครก็ได้ครับ ในคลาส เอส เอส นะครับ เอาไว้ปั้นเล่นสนุกสนุกนะครับ หนึ่งทีมนะครับ อ่า คาคุครับ ผมอยาก full team อันนี้มากเลย ซี พี ไนน์ โคตรอยาก full เลยนะครับ แต่ full ไม่ได้นะครับผม เพราะว่า full ได้แต่มันสู้ใครไม่ได้ครับ เพราะว่ามัน อ่าฟูจิโทระมาครับ ตัวสุดท้ายพอดีครับผม เหลืออีกสองถังสุดท้ายครับ โอเค ฟูจิโทระมานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถังนะครับ ได้ฟูจิโทระแล้วก็ โอเคครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถังนะครับ ผมได้ฟูจิโทระแล้วก็ อ่าซันจินะครับ สองตัว สองตัวแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็อีก สองร้อย ถังนะครับ ผมจะหาเป็นแครอทนะครับ แล้วก็ชอปเปอร์นะครับ โอเค ซันจิมาครับ ซันจิตัวธรรมดา ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับ เปิดมาได้คลาส S ครับผม เปิดมาได้คลาส S อีกแล้ว อีกแล้วครับผม โอเค ไม่เป็นไรครับ ถือว่าโอเคครับ มาครับ มาเจอแลนด์ครับผม คลาส เอส เอส นะครับ ค่อนข้างดีนะครับผม มาเจอแลนด์ค่อนข้างดีนะครับ สาย arena สายล็อก สายจับ อย่าลืมมาเจอแลนด์ ผมพูดแค่นี้ โคตรดี คิดว่าคาร์ด เอส เอส มาอีก โคบี้ผมรอโคบี้ร่างพลเอกอยู่นะครับ <laughs> ตอนไหนก็ไม่รู้เฮียว่าเกมปิดไปละมาเจอแลนตัวที่สองครับผม เป็นไงอะ มาเจอแลนมาอีกดิ เดี๋ยวปั้นมาเจอแลนเลย ได้มาเจอแลนมาสองตัวครับสองร้อยอัน เอ้าแครอทไม่ออกจริงๆเหรอ ชอปเปอร์ไม่ออกจริงๆเหรอโอ้โหผมไม่ได้เลยเลย ตัวที่อยากได้ไม่ได้นะครับแต่ตัวที่ไม่อยากได้เสือกได้ โอ้โหโอ้โหเอเนลครับผมมาครับ อ่าอันนี้ผมได้มาสามตัวแล้วนะครับคลาส เอส เอส นะครับมีมาเจแลนสองเอเนลหนึ่งนะครับผม แครอทไม่ออกจริงๆเหรอ แครอท เหลือสามสิบแล้วนะ ไม่ออกเลยวะเฮ้ย ไม่มีใครออกเลย อืมเอเนลตัวที่สองครับอืมแครอทมาอีกแล้วครับอืมอันนี้มาได้มาสี่ตัวแล้วครับ สี่ตัวแครอทได้มาตัวเดียวโอ้โหเกิน แครอทได้ตัวเดียวเอง ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะเปิดคลิปนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับกับเกม Epic Treasure นะครับ